ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับเขยสุโขทัย สะใภ้กาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้สิพาเมียไปเยี่ยมแม่ย่าครับ นี่ ได้ของไปฝากก็มีหน่อไม้ส้มครับ นี่ มาเบิ่งหน่อไม้ส้ม แล้วก็หอยพร้อม นี่ เบิ่ง หอยที่เฮาไปงมมื้อนั้นแหละครับ นี่ แล้วก็สิมีหน่อไม้สดๆ ครับ ไปสับเอามื้อเช้านี่ ฝากเฮือนละหน่อสองหน่อไปเนาะครับ แล้วก็ปลาคือกันครับ เดี๋ยวไปแบ่ง สามสี่ไทเฮือน ห้าไทเฮือน เดี๋ยวแบ่งกันครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็จะกินนำกันเอาเนาะ นี่ อันนี้ก็ปลาสดๆ ครับ ที่เฮาสูบน้ำมามื้อนั้นครับ สูบน้ำใส่นาแล้วก็จับมาพร้อม ปลาครับ ก่อนสิเดินทางก็ไปบอกพระภูมิเจ้าที่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เบิ่งครับ เซเว่นแรกครับ จอดปั๊มเติมน้ำมันเนาะ หอบขึ้นมาเต็มรถเลยครับ
หิว กินไหม
คนขับบ่ได้กินเนาะครับ กาแฟ ไป ออกเดินทางบัดนี้ลงเขาแล้วครับ สิลงเขาเพชรบูรณ์แล้ว
สู้ๆ คนขับ
ตอนนี้เฮาก็ฮอดน้ำหนาวแล้วครับ ฮอดอำเภอน้ำหนาวแล้ว ลงวิดนี่ก็ฮอด ส่ำฮอดบ้านครับ ลงวิดเขานี่ส่ำฮอดบ้านเลย ไปเที่ยวกาฬสินธุ์นำกันเด้อครับ หนาวครับ ฝนตกครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ก็ฮอดขอนแก่นแล้วครับ ชุมแพแล้ว ชุมแพ ส่ำฮอดบ้านครับ ลงเขาได้ ลงเขาเพชรบูรณ์ เขาค้อได้นี่ ภูน้ำหนาวนี่ ไป เดินทางต่อเฮา หมูหมึกกุ้ง
เร็ว
หมูหมึกกุ้ง
เร็วๆเร็ว
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ๆมือ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
บอก
มาครับมาฮอดบ้านแล้วครับ นี่ยายแหลมผู้ใดคิดฮอดยายแหลมครับ
สวัสดีค่ะ
คิดฮอดยายแหลมบ่ครับ นี่เด้ของฝากบางอย่างนี่เอาไปลงให้ปู กับหน่อไม้ส้ม ปลาแล้วก็หอยที่งมมา ผู้ใดคิดฮอดยายแหลมครับ มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวยายแหลมสิจัดเมนูพิเศษครับ <laughs> ฮอดแล้ว
เสียไปเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เออจะไปในรถ
บ่
โอ้ฝนตกเนาะ
เอายังลงมั้ง
ขนของลงครับบัดนี้
หมูขี่รถได้พักกระเถอบ่นี่
แวะสองปั๊มเองค่ะ
บ่มันก็บ่ได้ไกลกระโดดได้ล่ะคัน ซ่าแม่เฒ่าแม่สัวว่าบ่ไกลเด้เขาเจ้าพาโค้งซื้อรถอันนั้นน่ะ เขาเจ้าพาหาเลาะเที่ยวซื้อ
อันนี้ลงจากเพชรบูรณ์ก็ เข้าขอนแก่นเลย
บ่
มา
เฮ้ย ไปไกลค่ะ ปลาโซปลาแห้งตะพุ่นบ่นี่เฮ็ดปลาแห้งว่า
สูบน้ำอะ
ได้หน่อไม้ส้มมาก็ต้องแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วเนาะยาย
โอ้แกงไก่ฉันไม่สมมืออึดไก่เต็มอยู่
นี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวขนของแล้วก็พักผ่อนจักคราวกันครับ
ปลาลูกปลา ปลาไว้
เอาของไปต้อนยายแหลมแล้วแล้วก็ มาเยี่ยมแม่อยู่บ้านครับบัดนี้ กำลังพลิกไก่อยู่ครับเบิ่งไก่งามๆ แม่สวัสดีจ้าพี่น้องเพิ่นนี่
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวสิมาเอาสูตรไก่ <laughs> สูตรหมักไก่เนาะนี่ครับไก่ย่างไม่น้อยครับไม่น้อยนี่ยังขายคือเก่าบ่นี่
ไม้ละ20 3ไม้50คือเก่า
อ๋อไก่โตเด้
150
โอ้150เลยครับ แต่เก่าขายตัว120 140เนาะ นี่ปลาเผาพร้อมครับ ปลาเผาไอ้อย่างเบิ่ง นี่ครับ ราคา มีตำนั่นตำนี่นะครับเนาะลาบเป็ดก็มีด้วยนี่ ผู้ใดที่ผ่านมาทางอันสมเด็จบัวขาวนะครับ สมเด็จบัวขาวสมเด็จมุกดาหาร ผู้ใดผ่านมาก็แวะชิมให้แม่ผมไปด้วยครับ นี่ มีก๋วยเตี๋ยวพร้อม มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับ เป็นไงแม่ขายดีบ่ทุกมื้อนี่
ขายดีอยู่
ฮะ
ขายดี
ขายดีอยู่ อันนี้อิหยัง
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพร้อม
โอ้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพร้อมครับ น้ำยาข้าวปุ้นเนาะ
น้ำยาปลา
บัดนี้สิไปเยี่ยมมาดามกบต่อเด้อครับบัดนี้สิเอาของไปต้อนเพิ่น พามาเล่นนำแม่เดี๋ยวจังสิมาถ่ายคลิปกับแม่มื้อหน้าเนาะครับเนาะมากินตำนำกันครับ ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
พ อแต่ว่ามาฮอดบ้านครับกับแวะมาเยี่ยมมาดามกบกับยายพลเลยครับคิดฮอดเพิ่นเอาของมาต้อนนี่นะครับ
สวัสดีครับ
ใส่หน่อไม้ส้มกับ
นี
บ้าน
ปลา
่ หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ใหญ่ เอาไว้ให้เพิ่น เฮ็ดคลิป
พอดีสิซุป
เอาไว้เฮ็ด
สิให้ยายพ้นซุปครับ
<chuckles>
หน่อบักใหญ่เนาะ
โอ้
หลังบ้านแล้วนี่ไอ้
ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
หลังบ้านนี่
อยู่หลังบ้านบ่
เนียน
อืม
หน่อไม้อีหยังไง
สับมามื้อเช้าเพิ่นว่าพันกิมซุงเพิ่นว่า
กิมซุง
โอ้หน่อไม้กิมซุง
เนียน
นี่เห็นแต่ได้คลิปปลาดิตะสะบอนครับ
หลายเลยสูบ
เสียบปลา
ก็สูบประมาณ4หนองหมดเด้3 หนอง4หนอง
อืม
ปลาปลาสูบเอาบ่
หมดหนองเพิ่น เนียนสูบน้ำใส่นา
ปลาก็ปลาแห้ง
โอ้ไปยกสะดุ้งว่าหั่น
อันนี้คือย่างก่อน
ปลาแห้ง พอดีพร้อมกินเล่นบ่นี่
เนียน
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่แหละครับผม
แม่นหยังเกาะซื้อซ่องเพิ่นหยังเกาะ
ซื้อซ่องเปลี่ยนเป็นเขยสุโขทัยเด้อนี่
เคยสุโขทัย
เออกอบๆเปลี่ยนเป็นเขยสุโขทัยแล้ว
เนียนครับ ตั้งแต่มาอยู่อั่นนำมาดามกบนะครับมาเฮ็ดคลิปนำมาอั่นเป็นตากล้อง
อืม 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 ลูกในบ้านหลานในสวนยายพ่นนี่ล่ะ
มาเป็นตากล้องได้ปีหนึ่งครับคิดฮอดได้คนก็เลยแวะเอาของมาต้อน
เออ <chuckles>
ครับ
หลานชายว่าซั่นเถาะอันนี้ก็หลานไผ่ <chuckles> ตากล้อง <laughs>
<laughs> ตากล้องอยู่ครับนี่ตากล้องได้ตากล้องพร้อม
เออ
ขอบคุณเคยสุโขทัยเอาปลาให้
สบายดีตัวนะครับ
อืม
สบายดี
อืม
ไปถ่ายคลิปแล้วก็จมขึ้นฮอดอยู่เด้โอ้ขึ้นฮอดบักจานกรอบเด้
<laughs>
เออ กูคืออาจารย์กอบเด้ซั่นดอก
อืม ครับ
โอ้ได้หน่อไม้ส้มขอบคุณหลายๆครับ
ไปครับเดี๋ยวสิเอาไปฝากผู้อื่นอีกพุ่นมีอีก2ห่อ
เต็มหลังรถ
เอาไปฝากหมู่ครับบัดนี้
<chuckles>
ฝากไว้นะไม่ได้ครับฝากติดตามช่อง
เออ
เขยสุโขทัยด้วยครับ
เออ
อืม
เป็นกำลังใจครับ
เออ
ทีมงานเดียวกันนี่แหละ
คันมักกะกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อกดติดตามให้พร้อมเนาะ
<laughs> เออ ครับผม
ตื่นเต้นเด้
<chuckles> ตื่นเต้นได้เห็นกันใหม่
<laughs>
<chuckles> หนีจากกัน2 เดือน <laughs>
ไปอยู่พุ่น2 เดือนแล้วเขาบ่ปล่อยมาเทื่อไถสวนไถสวนไถสวนสูบน้ำใส่นาแล้วก็จึง
เออ เออ อืม เออ
โอ้ยเฮ็ดเวี
มาเด้อครับนี่
อืม
ยกแล้วก็มา
เนี่ย
ปานใดกลับนี่บัด
พอดี
ว่าสิมาจักสัปดาห์หนึ่งนะครับ
โอ้
อืม
พอดีเลย
บ่ยายแหลมมานำไว้เนาะ
พอดีเฮ็ด
เพิ่นยากเบิ่งหลานอยู่เรือนครับหลานน้อย
บ่ บ่สนใจไปเก็บเห็ดอีกบ่พอดีเห็ดเกิด
ยังว่าอันมีอันคนมาคอมเมนต์อยู่ว่า
ค่าเฮ็ดเกิด
เห็ดกำลังสิ
บ่ไปเก็บเห็ดได้บ่ว่าซั่น
เห็ดกำลังสิเกิดเด้
ทางพุ่นก็สิเกิดอยู่
บ่
เออเดี๋ยวไปพุ่นซะ
ถ้า
อักแรงชวนไปยามอยู่หังโอ้ยซั่นดอก
เพิ่นว่าเห็ดปวกเห็ดปวกสิออกเพิ่นว่าทางพุ่น แม่นครับ
เออเดี๋ยวสิไป
เมารถซั่นดอก
<laughs>
เอออยู่เก็บเห็ดทางนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดทางพุ่นนำมื้อนี้
แม่นทางพุ่นเห็ดปวกออกได้สิบอก
อืม
เด้บ่ซั่นก็งมบ่ซั่นก็งมหอยหลังบ้าน
เออพอดีเลย <laughs> พอดี พอดีได้หม่องถ่ายคลิปใหม่แล้วพอดี
โอ้ ย
ไปครับจึงพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ เอาหน่อไม้ไปไว้ก่อนบัดนี้พอดีซุปหน่อไม้ครับบัดนี้เผาซุปหน่อเผาซุปหน่อไม้เลย
นี่เอามาฝากหมู่ครับวันนี้ เอาเจ้าหมาคุณหมอคุณหมอเอาไม่ส่ง
แก้วแก้วแก้ว
เห็นคอมเมนต์ดูว่าอยากได้เอาปลาแห้งพร้อม
บ่พ้อกันโดนเนาะ
ไอ้มึงอันนี้มึงแบ่งให้บักเด้อนำเด้อ
แม่นเดี๋ยวมันก็มา
บักเด้อถุงหนึงแล้วก็มึงถุงหนึงแล้วนี่ก็ผู้ละ2ขวดอันนี้หน่อไม้สดมึงเอาให้แม่มึงเฮ็ดกิน
โอ้ ปลาแห้งในคลิปนั่นบ่
แม่น
โอ้ ที่ย่างไฟนั่นบ่
อันนี้หน่อไม้สดมึงยังเอาไปให้แม่มึงเฮ็ดหรือว่ามึงเฮ็ดกินก็แล้วแต่
เพิ่นนั้นเอาใหม่หยังนี่
อันนี้หน่อไม้กิมซุ่งพันกิมซุ่งบ่ยายมานี่
อ๋อมันหวานดีบ่
เออ
โอ้เขียวแก้วแก
นะครับ หมู่มันคอมเมนต์ตลอดครับบางนี้
บ่เจอกันเท่าใดวะ
2 เดือน 2 เดือนเออ
2 เดือน 2เดือน 2 เดือน
หลอกล่อหลอกล่อไปครับที่พ่อกันไหมครับ
เออ ครับ